สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips มีเมนูอาหารง่ายๆแล้วก็อร่อยมาฝากทุกคนค่ะวันนี้ Rung Tips จะทำ Mongolian Pork นะคะ Mongolian Pork ก็เป็นอาหารประเภทผัดนะคะสไตล์อาหารจีนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ Rung Tips ใช้เนื้อหมูสันนอกนะคะหรือว่าท่านใดจะใช้เป็นหมูสามชั้นก็ได้ค่ะ นำเนื้อหมูมาหั่นให้เป็นชิ้นนะคะชิ้นก็ไม่ต้องเล็กมากนะคะ จากนั้นนำหมูคลุกกับแป้งข้าวโพดค่ะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ ในส่วนของกระเทียมเราก็นำมาสับให้ละเอียดค่ะ ส่วนของต้นหอมเราก็จะหั่นเป็นท่อนสั้นๆนะคะเอาไว้สำหรับโรยหน้าค่ะ จากนั้นเรามาเตรียมซอสปรุงรสกันนะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสหอยนางรม brown sugar แล้วก็น้ำสะอาดนะคะ จากนั้น Rung Tips จะใส่ซุปก้อนนะคะหรือว่าท่านใดจะสะดวกเป็นน้ำสต๊อกหมูก็ได้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปนะคะพอน้ำมันร้อนเราก็จะใส่หมูลงทอดค่ะ เราจะทอดหมูก่อนนำไปผัดนะคะ ทอดจนกระทั่งหมูสุกเหลืองทั้งสองด้านค่ะจากนั้นตักออกใส่ภาชนะพักไว้ก่อนนะคะ ตักน้ำมันที่เหลือจากการทอดหมูออกนะคะเหลือไว้2ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นใส่กระเทียมลงผัดนะคะ พอกระเทียมใกล้เหลืองนะคะเราก็จะใส่ขิงป่นลงผัดค่ะ จะใช้ขิงสดแทนขิงป่นก็ได้นะคะเอาตามที่สะดวกค่ะ จากนั้นใส่น้ำซอสปรุงรสที่เตรียมไว้นะคะ เคี่ยวต่อสักครู่หนึ่งค่ะในระหว่างที่เราเคี่ยวซอสปรุงรสนะคะเราก็มาเตรียมผสมแป้งข้าวโพดกับน้ำกันค่ะ จากนั้นใส่หมูลงผัดนะคะ คนหมูกับน้ำซอสให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ จัดใส่จานโรยต้นหอม แล้วก็งาขาวคั่วค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ